รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
หากเอ่ยนามหลวงปู่อินนันทโก 86 ปี 66 พรรษา วัดบัว ตำบลโนนสูง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ทั่วประเทศอาจไม่คุ้น แต่ถ้ามาแถบอีสาน ชาวบ้านจะนับถือท่านมาก ท่านไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องสื่อเท่าไหร่ หลวงพ่อคูณเคยเปยว่า หลวงตาอินวัดบัวที่โนนสูง เก่งไม่แพ้กูเลย เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 จึงเกิดงานพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นดวงเศรษฐีขึ้น มีพระเกจิสายอีสานหลายท่านร่วมงาน หากจะเอ่ยรายนามคงจะไม่หมด เช่น หลวงปู่จอยวัดโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา พร้อมเททองนำฤกษ์หล่อโบราณรุ่นชินบัญชรครั้งแรก และครั้งต่อไปจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ตอนเช้ามีพิธีมุทิตาจิตครบรอบวันเกิดหลวงปู่อิน จึงมีผู้ร่วมงานมากมาย สำหรับวัตถุมงคลดวงเศรษฐีนั้นแบบพิมพ์สวยงาม เช่น เหรียญเสมารุ่นแรกเนื้อเงินลงยา สองหน้า หน้าสีแดงหลังสีน้ำเงิน เหรียญเสมารุ่นแรกเนื้อเงินลงยา เหรียญเสมารุ่นแรกเนื้อเงินลงยาหน้าเดียวสีน้ำเงินสีเขียว เหรียญเสมารุ่นแรกเนื้อเงินลงยาหน้าเดียวสีแดง เหรียญเสมาเนื้อเงิน เหรียญเสมาเนื้อนวโลหะ พระรูปเหมือนหลวงปู่อินเนื้อว่าน108ฝังตะกรุดทองคำ พระรูปเหมือนหลวงปู่อินเนื้อว่าน108ปีฝังตะกรุด ต้นแบบเสือเขี้ยวดาบ สนใจติดต่อบูชา คุณเล็ก 0810652571 คุณแจ็ค 0883414184 คุณฝน 0892297666 คุณโบ้ 0819670829
พุทธเจ้าอัญเชิญเทพหกชั้นฟ้าอัญเชิญเทพ สติ อัญเชิญ อันเป็นเทพวัดบ้านบัวในครั้งนี้มีท่านวุฒิชัยท่านสุภมาศอรุณสิริประเสริฐเป็น
เจ้าว่าพระท่านเกียวบ้านหลวงพ่อพานวัดบัวตั้งใจ ต้องจากแบงค์20เท่านั้นเองได้กำไรครับ ที่โยมศรีจะขอเมื่อคืนนี้เราไปทำไว้เจ็บที่หน้า120,000 บาท
120,000 บาทนะครับเพื่อบูรณะ
ปะทาเกนังปะทา เททองหล่อนำเลิกวันนี้ เป็นมหามงคลจริงๆโยม
คะเล อภิเส
1519เนาะ519พศข้างศาลาเสร็จจากปิดทองรุ่น นะครับ มาลงทานเยอะนะครับวันนี้ มหาเศรษฐี ให้โยมรวยทั่วหน้าทั่วตากัน สจสมพรจิต
เล อภิเส
ติตังสุธัมโมสุโมโห ชุดหนึ่งโยมพระเตมาสวดคาถาพุทธาภิเษกเนาะ